ตอนนี้พอเพลินก็แวะเติมพลังก่อนนะฮะแล้วเดี๋ยวค่อยเดิน กลับไปที่สำเพ็งต่อแล้วครับพ่อเพลิน โอเคตอนนี้หนูกินอะไรอยู่บ้างคะลูกนี่ อ่านบอกว่าเพลินไข่ลวก โอวัลตินเย็น แล้วก็ไก่ทอดนี่ใช่ไหมครับพ่อเพลิน
ร้านอะไรคะป๊า
ร้าน นี่ตี๋หยก อยู่ตรงเสือป่าเลย
อร่อยนะคะ
โอเคใช้ได้นี่พอเพลินกินไข่ลวกครั้งแรกหรือเปล่า
โต๊ะนั่งเขาคลาสสิกมากเลยอ่ะลองดูโต๊ะนั่ง
นี่ดูโต๊ะนั่ง
ใช้มอเตอร์ไซค์
นี่เป็นรถมอเตอร์ไซค์นะ นี่แบบนี้เลย
น่ากินมาก อันนี้เราอะกินอันนี้
อันนี้นี่ของหนูว่าโอวัลตินค่ะไม่ใช่ชาลูก ครับ
กินไข่ลวกใหญ่เลย
อะไรนะมามา
พอเพื่อนกินไข่ลวกใหญ่เลย
โอเคค่ะ